โอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม The Infected นะครับนะ อี พี ต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะ อุ๊ย มีหมาป่ามาแล้วว่ะ คือวันนี้นะครับ อ่ะไม่ใช่วันนี้ดิ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ผมย้ายบ้านนะครับ ย้ายมาอยู่โซนล่างแล้วนะครับนะ ก็คือ เปลี่ยน save แล้วก็ อ่าทำบ้านให้มันทันจาก อี พี เดิมที่ว่าไปล่าโตเคใช่ไหมนะครับ ก็คือทุกอย่างทำตอนนี้ก็มาทัน อี พี เดิมแล้วนะครับ ก็คือจะใช้โซนนี้ในการ เป็นอยู่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็คือจะใช้บ้านหลังนี้นะครับ คือผมกั้นรั้วทำบ้านแล้วก็ สร้างสิ่งคราฟต่างๆแล้วนะครับ ก็คือ อี พี นี้จะต่อโดยการที่ว่าเราจะเดินทางออกจากบ้านนะครับ เพื่อไปหาสิ่งของตามหมู่บ้านต่างๆ แล้วก็ ไปหาแร่นะครับ พวกแร่ copper นะครับ แร่ที่แบบว่าที่จำเป็นนะ ตอนนี้ประตูผมได้มาบานหนึ่งแล้ว แต่ว่า ยังเหลือประตูหลังนะครับ นะเห็นไหม นะเดี๋ยวชมรอบๆบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยชมภายในนะครับนะ หลังจากที่เรากลับมาจากฟาร์มแล้วแล้วกันเนาะ วันนี้ก็เป็น day ที่เก้าแล้วนะครับนะ ต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นหน้าหนาวจะลำบากเอานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดินทางไปโซนนี้ก่อนนะครับนะ เพื่อไปดูแร่นะครับ แล้วก็ ไปโซนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปโซนนี้ แล้วก็ไปหมู่บ้านนะครับ ที่ที่ผมจะเก็บวันนี้ก็คือโซนนี้หมดเลยนะ ไม่รู้ทันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเสบียงเราก็มีค่อนข้างจำกัดนะครับ เนี่ย อันนี้เสบียงที่ผมมีนะ ประมาณนี้ โอเค เหมือนจะเจอหมีว่ะ หมีแม่งไล่งับกูแน่เลยออกจากบ้านเนี่ย เดี๋ยวกูเซฟก่อน อะไรกันครับเนี่ย ฝนตกด้วยนะฮะ บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะวันนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะเอากล่องไปด้วยนะครับ กล่องนี้นะ อ่า จุดแรกเดี๋ยวเราไป เปิดประตูก่อน เปิดประตูก่อน <laughs> เดี๋ยวมีงับกูนะไม่ใช่เลย เมื่อกี้เห็นหมาป่าเดินผ่านด้วยข้างขวานะ มาพร้อมมาครบเลย โอเค ปิดประตู อ่า เฮ้ย เชี่ย อะไรวะ อ่า ฝั่งนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลย มีหวังว่าไม่เห็นกูนะ กูไม่อยากมีเรื่องตอนนี้ กูไม่พร้อม กูต้องการจะฟาร์มของ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไป โซนข้างหน้าก่อนนะครับ ที่ว่าเป็นรูปขุดนะครับ นะ หลักๆเลยคือต้องการจะไปหาแร่ก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้ามันทันนะครับ ผมก็จะ ไปฟาร์มหมู่บ้านด้วยนะครับ เพราะว่า โซนหมู่บ้านเนี่ยมันต้องมีของ drop หลายๆอย่างที่เราต้องการทั้งนั้นเลยนะครับ เช่นสมุดนะครับ สมุดที่ เอาไว้ทำโต๊ะ craft นะครับผมนะ มันต้องมีสมุดด้วยนะ หนังสือ book นะครับ ซึ่งมันจะ drop ตามบ้านนะฮะ ไอของพวกเนี้ย นะ น่าจะหายากอยู่แหละผมว่า แล้วคือ อ่า ไม้กับหินผมก็เตรียมมานะ เพราะว่าเผื่อมันแตกนะครับ เฮ้ย อลูมิเนียมครับ โอ้ยแจ่มเลย ผมต้องการอยู่พอดีเลย อลูมิเนียม ว้าว โซนนี้คืออลูมิเนียมนะฮะ ช่วยกันจำด้วยนะฮะ เผื่อลืม อลูมิเนียมนี่ผมจะเอาไป craft เอ่อ อะไรแล้ววะ อะไรแล้ววะ ผมจะ craft อลูมิเนียม ไม่รู้นะ เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนึงนะ แต่มันมีอ่ะ ที่ผมต้องการจะหาอลูมิเนียมเนี่ย อ๋อ รู้แล้ว ขวดนะครับ ขวดน้ำนะครับ รู้สึกว่ามันต้องใช้อลูมิเนียมในการ craft ด้วย เฮ้ย ข้างล่างนั้นมันคืออะไรวะ ทะเลเหรอ โอ้ แม่น้ำกว้างใหญ่เลยนะ คลื่นนิ่งมาก นึกว่าทะเลตอนแรก อันนี้ small stone เราไม่เก็บนะครับ เราหาแต่แร่นะวันนี้ ค่าเตตัสต่างๆก็โอเคอยู่ ถือว่าสวยหรู เอ้า เฮ้ย หายไปใส่ เอ้า คุณหลอกฉัน หรือเปล่าเนี่ย เอ่อ ตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ เพราะว่า คือแร่หลักๆอ่ะ ถ้า ถ้าเจอมันจะเจอตรงโซนกลางๆเลยแหละ ส่วนรอบๆขอบๆเนี่ยมันจะไม่มีแล้วนะ มันจะเป็นอย่างอื่นไปละ มันจะกลายเป็นก้อนหิน เดี๋ยวผมจะลองตีดูสักก้อนให้ดู มับ เนี่ยเห็นปะ มันจะเป็น อ่า small stone นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนที่แล้วแหละครับ เอ่อ ตรงนี้ไม่มีหมู่บ้านนะครับ โซนนี้ เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ต่อเลยแล้วกันนะ Let's go ก็รู้สึกอันเนี้ย คือผมจะปรับเป็นแบบว่า ยี่สิบ day บ้าง ถ้าจำไม่ผิดนะ ยี่สิบ day เปลี่ยนฤดูกาลนะ ไม่รู้มันอย่างนั้นอย่างที่ผมเข้าใจหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมี วิธี setting ด้วยนะครับ ว่า ว่าเราต้องการกี่ day นะ มัน มันจะให้กำหนดเลย คือค่าพื้นฐานมันจะรู้สึกว่า สิบ สิบ วันมั้งนะ สิบ วันเปลี่ยนฤดูกาลนะครับ แต่นี่ผมเอา ยี่สิบ นะ เพราะว่า ผมเผื่อเวลาสร้างบ้านด้วยไง เพราะว่าสร้างบ้านก็ล่อไปประมาณ แปด วัน เจ็ด วัน แปด วันนะนะ กว่าจะเสร็จนะครับ เพราะว่าผมทำรั้วใหญ่ไงนะ รอบเนี้ย ก็คือของอะไรผมก็เตรียมไว้หมดแล้ว ไหนว่าไปไงวะเนี่ย มั่วแล้วกู อ่า ถึงแล้วครับผมนี่โซนนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมจะเดินฟาร์มแล้วกัน วางไว้ตรงนี้แหละ ขวา ขวาสุดเลยนะอันเนี้ย ได้อะไรวะ โคแบตนะครับ โอเค เอาหลายๆ หลายๆแร่หน่อยนะ หลายๆชนิด มาแล้วต้องมาให้คุ้ม นี่แหละครับ แร่มัน drop มัน drop แค่นี้จริงๆนะ ส่วนขอบขอบอะไม่ใช่แร่แล้วนะครับ มันคือหิน หินล้วนๆนะครับ โอเค โซนนี้เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราจะไป ตรงนี้ไหม บ้านเก่าไหม หรือว่าข้ามไปฝั่งนู้น ตรงนี้ก่อนเนาะ เอาอย่างที่บอกดีกว่านะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันงงนะครับ ตรงโซนนี้เป็น อ่า โคแบตนะครับ อันนี้เป็นอลูมิเนียม และส่วนตรงเนี้ยเป็นอะไรนะ copper นะครับ โซนที่ผมอยู่เนี่ย คือ copper นะ หาตั้งนาน มาเจอตรงที่ตอนย้าย อ่า ตอนย้ายบ้านนะ ดันมาเจอ โอเค ได้แตงมานะครับ ข้าวโพดกินสักหน่อย ไป ลุยต่อ เฮ้ย เหี้ย นี่ไง นี่ไง เชี่ย พูดไม่ทันขาดคำครับ เชี่ยโดนหมีตะปบแล้วกู เดี๋ยวเราจะไปตรงโซนบ้านเก่านะครับ แล้วก็อาจจะตั้งแคมป์ไฟนะครับ แล้วก็ก่อไฟต้มน้ำนะ พักสักหน่อย เพราะว่าน้ำตอนนี้เราลดลงเรื่อยๆเลย แล้วก็ย่างเนื้อด้วยนะครับ ผมพกเนื้อ เนื้อ อ่า เนื้ออะไรวะ เนื้อแดดเดียวมาด้วย แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งได้เนื้อหมีอีกสองชิ้นนะ การพูดอาจจะอื่นๆหน่อยนะ เพราะว่ามันตอนนี้ตีหนึ่งกว่าแล้ว <laughs> มึนๆหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม เล่นไปเรื่อยๆมันเริ่มเข้าใจเกมแล้วมันสนุกนะ หาคลิปดูนี่หาไม่ได้เลยนะว่าเฮ้ยแร่เนี่ยมันมันคืออะไรอยู่ที่ไหนนะครับ ไม่มีเลยนะ พวกฝรั่งเขาเล่นคือคือแบบ ส่วนมากเขาจะไปไกลกันหมดแล้วนะฝรั่งอ่ะ ผมต้องมาหาเองจริงๆนะ ถึงจะได้รู้ มาถึงแล้วฮะ โซนบ้านเก่าเรานะครับ ฉันไม่อยู่แล้วที่เนี่ย มันการดานเกินไป <laughs> มา มาเจาะกันว่าจะได้อะไร ตุบ ตุบ copper ปะ โคแบตอีกแล้ว คิดถึงตุ๊กเคเลยนะ มาตรงเนี้ย <laughs> ถ้ามีเวลาว่างจะเข้าจะข้ามไปทักทายนะวันเนี้ย แต่ผมว่าไม่น่าจะทันว่ะ นะ บรรยากาศดีมากเลยครับ สดชื่นนะ บรรยากาศอย่างนี้ ผมชอบมากเลยนะ สไตล์อย่างเงี้ย คือแบบ ในชีวิตจริงผมยังไม่มีโอกาสที่แบบได้ไปแบบนี้ไง แบบแคมปิ้งในป่าอะไรเงี้ย ผมก็เลยต้องแบบเล่นเกมอย่างนี้ไปก่อนนะ มันก็แบบ มันก็ได้ feel นึงนะครับผม แต่ว่ามันก็ไม่ได้ได้เหมือนของจริงอะไรขนาดนั้นหรอก ตอนนี้ อ่า status เราดูดีมากครับ บอกเลยว่าดูดีมากๆ โอ้ย แตงจะหมดอายุละ กินก่อนแล้วกันนะ ปล่อยหมดอายุไม่ได้นะ เสียดายนะครับ เราต้องชิงกินไปก่อน แล้วก็ เอ็ม อาร์ อี นะครับ อันนี้ไว้ฉุกเฉินนะ แล้วก็ ผมรู้สึกว่าอันนี้ใกล้พังแล้ว เดี๋ยวทิ้งไปเลย แล้วก็ค้ามันใหม่ โอเคครับ นะ อาวุธใหม่ทั้งตัว เอ้า เฮ้ย ทำไมไฟดับอ่ะ ฝนจะตกแน่เลยนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ได้เวลาเดินทางต่อละ save อีกทีดิ เผื่อเกิดอุบัติเหตุอะไรระหว่างเดินทางนะครับ จุดต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปโซนนี้นะครับผมนะ ตรงนี้เลย วันนี้ถือว่าการเตรียมตัวและการวางแผนผมดีมากๆเลยนะ คือแบบเตรียมเสบียงเตรียมอะไรทุกอย่างคือ คิดแผนไว้อย่างดีนะครับ เพื่อจะ ออกเดินทางนะสำหรับ ในวันเนี้ย คือกล่าวออกมาคือแบบคุ้มๆเลยนะครับ มา มาทีเราแบบมาแบบเสียเวลาไม่ได้นะฮะ เพราะว่า มัน ทุกเวลานะมันสำคัญหมดนะครับ วางแผนไม่ดีก็คือแบบ ฤดูหนาวนี่อยู่ลำบากมากๆ บอกเลย เฮ้ย เชี่ย เชี่ยเอ้ย หมีแม่ง เอาอีกแล้ว ตกใจยิบเป่งเลย หมีเร็ว <laughs> แม่ง ให้เนื้อมาแค่สองอันด้วยนะโคตรเคือง ถ้ามึงให้มาเยอะๆนี่กูจะไม่ว่ามึงเลย อันนี้ให้ให้มาสองอันอะไรวะ ตัวก็ใหญ่ได้เนื้อสองชิ้น เนี่ยสังเกตได้เกมนี้คือทุกๆที่นะครับ ที่มัน ที่มันเป็นจุดสร้างบ้านอะมันจะคล้ายๆกันหมดเลยเว้ยดูดูแอ่งน้ำดิคือแบบ รูปเดียวกันหมดเลย โซนนี้แตกต่างแค่มีหินแค่นั้นเอง นะ แต่เหมือนกันหมดเลยดูดิ เฮ้ย สวยครับได้อลูมิเนียมครับตรงนี้ very good เลย สถานีต่อไปนะครับก็คือหมู่บ้านนั่นเองหมู่บ้าน สุดแมปเลยนะนะตรงเนี้ยมันมีหมู่บ้านอยู่เห็นไหมมันเป็นขาวๆอะเล็กๆอะ กว่าจะกลับถึงบ้านก็น่าจะมืดเลยนะผมว่าแต่ไม่เป็นไร อ่า status เรายังดูดูดีอยู่นะครับแล้วเสบียงเรายังแน่นอยู่ โอเคทุกคนเห็นหลังคาไหม อันนี้เรามาถึงโซนหมู่บ้านแล้วนะครับ เอ่อ ผมว่าต้องมีผีแน่นอนนะครับ ขอ save ก่อนขอ save ก่อน เพื่อความชัวร์ โอเค เอ้าอ๋อเก็บได้เก็บได้นึกว่าเก็บไม่ได้เมื่อกี้ เก็บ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 ไว้หมด เจออะไรเอาทุกอย่างนะครับตอนนี้นะ อะไรอะคืออะไรวะ ไม่เคยเห็นไอเทมชิ้นนี้แต่ว่าเก็บไปดีแล้วนะครับ อ๋อนี่ประตูออก เฮ้ยได้อะไรมาไม่รู้ด้วยนะครับคล้ายๆลวดนะ โอเค ออกออกออก หลังนี้เราฟาร์มไปแล้ว เชี่ยผี ที่บ้านมีเยอะละ อ่า เจอนี้อีกแล้วนะครับ แต่ดีหน่อยนะที่มันเก็บเป็นจำนวนให้ผมนะ ไม่งั้นแบบพื้นที่เต็มแน่ๆ โอเค บ้านนี้ไม่มีอะไรมากมาย รีบออก รีบออก ใช่ไหม เมื่อกี้ เราฟาร์มบ้านนี้ก่อนเนาะ ถูกปะวะ ถูกแหละ โอเค ไปบ้านนี้ต่อ เก็บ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  ไอ้สีเหลืองเนี่ยจริงๆไม่ไม่ต้องเก็บก็ได้นะ เพราะว่ามันมันคราฟง่ายนะ ที่เอาไว้ทำยาพันธุ์อะ เฮ้ย อันนี้น้ำมันปะ อู้ very good ข้างบนข้างบนมีอะไรไหม มีสมุดให้ผมสักเล่มไหมพี่ ผมบอกเลยโคตรคุ้มนะครับ ถ้าเจอหนังสือแล้วคือ ถือว่า Mission Complete นะครับ Copper เฮ้ย Copper Copper ก็ spawn ด้วยเว้ย ลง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  มาครั้งนี้ต้องเอาให้คุ้มครับ save อีกทีนึงเพื่อความชัวร์ สมุดมีอีกเล่มไหม ถ้ามีอีกเล่มก็เอาอีกเล่มนะ บอกไว้เลย โอเค เอ้า ซ้อนไม่ได้ครับ ไม่เป็นไร อ่า เมื่อกี้เรามาจากหลังนี้แล้วก็หลังนี้ใช่ไหม โอเค เข้าไปหลังต่อไป ไปไปมามาเข้าหลังเดิมละฮาเลยนะ ผมบอกให้ อ่า ค่า status ตอนนี้ อ่า เริ่มหิวแล้วก็มี energy ลดนะครับ เจอสมุดอีกเล่มหนึ่งครับ พี่น้องครับ อือหือ เอ้า สมุดนี้พอเก็บปุ๊บมัน มัน มันเรียนให้เลยเหรอ แค่นี้พอแล้วกันนะ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผม ต้องเดินกลับบ้านดุยๆ ยาวๆเลย เฮ้ย น้ำหมดชิบหายแล้วไงลืมไป Energy ด้วยนะครับ ปลายทางก็คือยิงตรงนะฮะวันนี้ ไม่รู้จะ เดดมาด้องกลางทางหรือเปล่านะ เชี่ยผี วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีมันวิ่งหนีมันไม่ไปสู้ ลุ้นครับลุ้นครับว่าถึงบ้านไหมนะวันนี้ ส่วนภารกิจก็ถือว่าลุล่วงเลยครับ ในการวางแผนมาคือทุกอย่างเป๊ะหมด เอาจริงอยากอยากตักน้ำมากินนะ แต่ถ้ามันกินมัน ค่าอะไรมันจะลดเยอะป่าวะ เดี๋ยวผมเซฟดูก่อน มันเริ่มมึนหัวแล้วนะครับตอนนี้ ต้องเสี่ยงกินน้ำนี้ไปก่อนนะ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอ่อ แก้กระหายได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมเผื่อไว้ เลือดลดไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเลือด เลือดเรา มันมีเยอะอยู่แล้วนะ ลดไปแค่นิดหน่อยไม่เป็นไร ดีกว่า น้ำลดหมดนะครับ เลือดลดรัวๆแน่นอน จีก็จะหมดนะครับตอนนี้ พลังงาน แรงเริ่มไม่มี ครับ ตอนนี้เราอีกนิดเดียวนะ ข้ามเขานี้ก็จะถึงบ้านแล้วนะ แม่ รู้สึก รู้สึกดีนะครับ เวลาใกล้ถึงบ้านเนี่ย ถึงบ้านแล้วครับผมทุกคน โอ้โห วันนี้สุดยอดมากบอกเลยนะ เปิดประตู เปิดประตู โอ้ย รอซะเหนื่อยเลยครับวันนี้ สุดยอด เดี๋ยวก่อไฟก่อน โอ้ของเต็มครับ นะ ของในกระเป๋าเต็ม เดี๋ยวผม ย้ายของก่อน มาเดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูบ้านนะ ตามที่เราสัญญากันไว้ อันนี้ก็เป็นโซนบ้านนะครับ นะ ก็มีกำแพงเรียบร้อยแล้วนะครับ คือผมตีรั้วรอบบ้านเลย แล้วก็มีประตูไม้เห็นไหม นะ นี่คือบรรยากาศรอบบ้านนะครับ ตรงนี้ อ่า ไปทางนี้ไม่ได้นะ เพราะว่ามัน ตรงนี้มันวางได้สุดแค่ตรงนี้ ผมก็เลยวางให้มันเข้ามาเลย ถ้าจะมาฝั่งนี้ก็คือกระโดดข้ามจากฝั่งนู้นมานะ กระโดดขึ้นกำแพงเลย <coughs> เจ็บคอนะวันนี้อาจจะ เสียงแปลกๆหน่อย โอเค ทีนี้ก็มาดูกันที่โซน โซนครัวหลังบ้านครับ ไม่ใช่ครัวหลังบ้านดิ ผมทำเป็นครัวกลางบ้านนะครับ เป็นร่องลงมา ส่วนนี้ผมเอาไว้ เอ่อ ปิ้งย่างนะครับ ก็คือทำของกินอะไรเงี้ยนะ มีน้ำไหม ส่วนตรงนี้ก็ประตูนะ เดี๋ยวเอาไว้ทำต่อ part หน้านะครับ สำหรับประตู part หน้าคง คงได้เห็นว่ามีประตูแล้วนะครับ นะ และนี่ก็เป็นที่ปลูกผักผม มีอะไรลดไหม มีแค่น้ำนะตอนนี้ แล้วก็ energy น้อยมาก ต้องนอน energy ถึงขึ้น ต้มน้ำทิ้งไว้ก่อน อ่ะห้องนี้นะครับ ห้องนี้เดี๋ยวรอดูอนาคตนะว่าผมจะเอาอะไรมาใส่นะ เพราะว่ามีอีกหลายๆอย่างนะที่ต้องทำนะครับนะจัดโซนว่างไว้อยู่ แล้วก็ตรงนี้เป็นอ่าที่ขึ้นชั้นสองนะครับ ชั้นสองนี่ก็ ในอนาคตก็จะต่อเติมเพิ่มนะครับ ก็จะต่อเติมอาจจะเต็มเต็มรั้วบอกเลยนะ <laughs> แล้วแต่กำลังแล้วแต่ความขยันนะ เนี่ย อันนี้รั้วรอบบ้านมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหม คือตั้งแบบ ล้อมรอบเลย ริมแม่น้ำนะครับ นะ ส่วนด้านบนเนี่ยเดี๋ยวอาจจะ ย้ายสวนขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าหน้าหนาวมันจะปลูกข้างลำธารได้ไหมนะ พวก ผักผลไม้อะไรเงี้ย อาจจะย้ายขึ้นบน นี่แหละครับ รอบๆบรรยากาศก็ประมาณนี้ นะ ดูเป็นบ้านขึ้นมากว่า part ที่แล้วใช่ไหม part ที่แล้วนี่ดู อยู่ในอะไรไม่รู้สี่เหลี่ยมๆ <laughs> โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมลืมไปรีวิวบ้าน ใครจะไปเห็นว่ารีวิวตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมนอนก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวบ้านให้ดูนะว่าเป็นยังไง โอเคครับนะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ร่วมลุ้นกันนะว่าเราจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่นะครับสำหรับเมื่อเมื่อวานนี้นะครับผม ก็คือสำเร็จลุล่วงนะกลับบ้าน ถึงที่นะครับ ไม่ตาย โอเค ถือว่าทำได้ดี อ่า และสุดท้ายนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ต้นคลิปเนาะ คือจะกลับมารีวิวบ้านให้ดูใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกัน อ่า โซนนี้นะครับก็เป็นโซน อ่า ที่เอาไว้เลื่อยไม้นะครับ ผมทำไว้สี่อันเลย มันจะได้ทำเร็วๆ ผมจะไม่ทำเลื่อยไฟฟ้านะ ผมจะทำเลื่อย เลื่อยแบบเป็น เป็นเลื่อยมือนี่แหละ แต่ว่า ใช้หลายๆอันนะครับ มันแป๊บเดียวก็เสร็จนะ คือถ้าทำหลายๆอันแบบเนี้ย นะ ตัวนี้ก็เป็นโซน อ่า ประกอบของต่างๆอะไรนะ คราฟของ แล้วตรงนี้รถลุนจอดไว้ชิวๆ และโซนนี้นะครับก็เป็น อ่า รั้วนะครับ แล้วก็ประตูเนี่ยเดี๋ยวผมรอทำ เดี๋ยว part หน้าน่าจะได้เห็นกัน นะ ออกมาก็จะมี อ่า สระว่ายน้ำส่วนตัวเห็นไหม แล้วก็แปลงผัก เฮ้ย โคตรเฟี้ยว เดี๋ยวกินก่อน กินโชว์ก่อน ยับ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  ปลูกต่อ โอเคนะ ก็คือรั้วจะอยู่รอบบ้านเลยนะครับ ผมไม่มีเนื้อกินเลยเหรอวะ ไว้ตายแล้ว โอเค อ่ะ รั้วมันก็มาทางนี้นะครับ ทางนี้ต้องกระโดดนะ เพราะว่ามันไปไม่ได้นะครับ มัน มันสุดแค่ตรงนี้นะ ที่มันวางได้ ส่วนถ้าเกิดเลยน้ำไปเนี่ย มันวางไม่ได้นะครับ ก็อาจจะมีที่ปลูกผักอะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะ อาจจะเสริมขึ้นมา ข้างหน้าก็ประมาณนี้ อ่ะ ภายในบ้านครับ ภายในบ้านก็ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มสร้างนะครับ ยังไม่มีอะไรมากมายนะ เตียงนอน แล้วก็ที่เก็บแร่นะครับ นะ อันนี้ที่ทำที่ทำแร่ อ่ะ มาดูโซนนี้ครับ โซนนี้คือ อ่า โซนทำอาหารนะครับ นะ ห้องอาหารผม ก็คือลงมาแบบชิวๆเลยนะตรงนี้ ก็คือทำได้เลยนะครับ แล้วก็มีไม้ฟืน อันนี้ที่ย่างเนื้อ ต้มน้ำ นะ สุดยอด และส่วนห้องนี้นะครับ เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวเราค่อยดูกันว่าผมจะเอาไว้ใส่อะไรหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะ ถัดมาก็ชั้นสองนะ ชั้นสองนี้เดี๋ยวจะทำอาจจะเอาไว้ปลูกผัก อ่า ปลูกผักชั้นสองแล้วกัน เพราะว่าช่วง อ่า ฤดูหนาวนะครับ มัน ผมไม่แน่ใจว่ามันปลูกที่พื้นดินได้หรือเปล่านะ ว่าจะขึ้นชั้นสองแล้วก็ทำแบบเพิงเล็กๆ เอาไว้ปลูกผักอะไรเงี้ย ไม่ให้มันตายนะ ส่วนโซนข้างบนนี้อาจจะเสริมขึ้นไปอีกนะ อาจจะขึ้นชั้นไปเรื่อยๆก็เป็นได้นะครับ แล้วแต่ความขยันนะ <laughs> นะ โซนข้างหน้านี้ก็ยังว่างอยู่ อาจจะต่อเติมอะไรไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบ อี พี หรือ part นี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไว้ต่อกัน อี พี ใหม่ part ใหม่นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ถือว่าสุดคุ้มแล้วที่ว่าทำอะไรไว้ทุกอย่าง แล้วก็ทำอะไรได้ตามแผนเป๊ะหมดนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังคงติดตามช่องผมอยู่นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ใครที่ยังไม่กดกระดิ่งก็ฝากกดด้วยนะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดเวลาผมอัพคลิป อ่า คลิปใหม่ๆนะครับ ส่วนเกม Life After นะครับ ตอนนี้ทำไว้จะเสร็จแล้วนะ เหลือ quest สุดท้ายก็คือ quest นั้นอ่ะมันให้ยิงบอสนะครับ ซึ่งผมไปยิงบอสไม่ทัน มันบอสมันหมดรอบแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้อ่านช่วงสุดท้ายนะ ก็คือนั่งรอเป็นชั่วโมงก็บอสไม่มา ผมก็เลยเออ เดี๋ยวก็ทำพรุ่งนี้ต่อนะ อาจจะอัพให้นะครับ ประมาณพรุ่งนี้หรือว่าวันถัดไปนะ เพราะว่าถ้ายิงบอสเสร็จก็คือ quest ก็จบนะครับ โอเคนะ วันนี้ก็ขอตัวไปแค่นี้แหละ แล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับผม
เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบกันก็สามารถกด subscribe กันได้นะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะ แล้วกดไลค์ กดคอมเมนต์ หรือว่าแชร์คลิปก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบนะครับผม